สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสอนท่าออกกำลังกายสำหรับผู้ที่มีภาวะไหล่ติดหรือว่า Frozen Shoulder นะครับ Frozen Shoulder คือภาวะที่ข้อไหล่มีการอักเสบและเกิดพังผืดรอบๆข้อต่อทำให้เคลื่อนไหวได้จำกัด รวมถึงมีการปวดตึง วันนี้ผมมีท่าออกกำลังกายที่ช่วยลดการตึง แล้วก็เพิ่มการเคลื่อนไหวเบื้องต้น และช่วยบริหารกล้ามเนื้อรอบๆข้อต่อครับ ท่าแรกนะครับคือท่า Pendulum Exercise หรือท่าแกว่งแขนนะครับ คือก้มตัว สี่สิบห้า องศา ปล่อยแขนข้างที่เจ็บ แล้วก็แกว่งแขนบนวงกลมนะครับ ทวนเข็มนาฬิกา สิบ รอบ แล้วก็ตามเข็มนาฬิกา สิบ รอบ เดี๋ยวผมจะสาธิตตัวอย่างนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ท่าต่อไปนะครับ ท่าที่สอง เป็นท่า Towel Stretch หรือว่าท่าถูหลังนั่นเอง อุปกรณ์ที่ใช้นะครับ จะใช้ท่อหรือว่าเป็นไม้หรือว่าเป็นผ้าเช็ดตัวที่บ้านก็ได้นะครับ ใช้ลักษณะคือมือข้างที่เจ็บจะอยู่ด้านล่าง และหันฝ่ามือออกจากลำตัว หลังจากนั้นนะครับ เราจะใช้อุปกรณ์ช่วยในการจับ เราช่วยจับนะครับ เราใช้มืออีกข้างที่เราไม่ได้เจ็บเนี่ยช่วยดึงขึ้นนะครับ ดึงขึ้นในถึงจุดที่เราปวดตึง ถ้าเราดึงขึ้นได้แค่นี้นะครับ ก็หยุดที่เท่านี้นะครับ แล้วก็นับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ในจุดที่เราปวดตึงนะครับ แล้วก็ผ่อนลง อย่างนี้นับหนึ่งนะครับ ทำทั้งหมด สิบ ครั้ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า อันนี้ครั้งที่สองนะครับ ปุ๊บ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า อันนี้ครั้งที่สามนะครับ แล้วก็ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า อัพ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า อันนี้ผมทำเป็นตัวอย่างทั้งหมด ห้า ครั้งนะครับ ท่าที่สามนะครับ คือท่าไต่กำแพง เราจะใช้มือไต่กำแพง แล้วค่อยใช้นิ้วไต่ขึ้นไป พอรู้สึกถึงจุดที่เราปวดตึงนะครับ ให้ค้างไว้สักครู่หนึ่ง นับ หนึ่งถึงห้า นะครับ แล้วก็ค่อยๆไต่ลงมา เดี๋ยวผมจะสาธิต ห้า ครั้งนะครับ หันหน้าเข้าหากำแพงนะครับ แล้วก็ค่อยๆไต่ขึ้นไป ถึงจุดที่เรารู้สึกปวดตึงนะครับ นับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แล้วค่อยๆลงมา อย่างนี้คือหนึ่งครั้งนะครับ แล้วก็ค่อยๆขึ้นไปใหม่ ถึงจุดที่เราปวดตึง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ค่อยๆลงมา แล้วค่อยๆขึ้นไป ครั้งที่สามนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ค่อยๆลงมา ค่อยๆขึ้นไปนะครับ ครั้งที่สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า และครั้งสุดท้ายนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า อันนี้เป็นการสาธิตทั้งหมด ห้า ครั้งนะครับ ของจริงควรจะทำที่ สิบ ครั้งนะครับ ถึงที่เราไหวประมาณ สิบถึงสิบห้า ครั้งก็ได้นะครับ ท่าต่อไปนะครับ คือท่า Isometric Shoulder Exercise นะครับ คือการฝึกต้านแนวแรงเพื่อบริหารกล้ามเนื้อข้อต่อนะครับ คือตอนนี้เราคือตั้งแขน แขนตั้งฉากนะครับ แล้วก็เอาแนวแรงของเราดัน เราดันกับกำแพง สู้กำแพงนะครับ นับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า อย่างนี้นับหนึ่งนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เดี๋ยวผมสาธิตสามครั้งนะครับ นับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า อย่างนี้สามครั้ง ทำทั้งหมด สิบ ครั้งนะครับ มุมที่สองนะครับ จะเป็นการฝึกดันไหล่ หรือว่าดันข้อศอกของเราไปด้านหลังนะครับ แล้วก็สู้กับแนวแรงของกำแพง ต้านแรงกับกำแพงนะครับ ตามดันเข้าไปนับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เอาออกนะครับ แล้วก็ต้านกลับไปใหม่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ต้านกลับไปใหม่นะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า อันนี้ทำทั้งหมด สิบ ครั้งเหมือนกันครับ มุมที่สามนะครับ ก็จะเป็นการตั้งข้อศอกเหมือนเดิมนะครับ ทีนี้เราจะออกแนวแรงไปด้านนอกนะครับ แต่ว่าจะต้านกับกำแพง โดยการต้านแรงกับกำแพง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า กดเข้า ทีนี้ต้านออกนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ต้านแรงนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ทำอย่างนี้ทั้งหมด สิบ ครั้งเหมือนกันครับ และมุมที่สี่นะครับ จะเป็นการต้านแรงเข้าด้านในลำตัวนะครับ หามุมกำแพงแบบนี้นะครับ แล้วก็ฝึกต้านแรงเข้าด้านในนะครับ นับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เอาออกนะครับ แล้วก็เข้าด้านใน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แล้วก็เข้าด้านในนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ทั้งสี่มุมนะครับ ทำทั้งหมด สิบ ครั้ง แต่ละครั้งเรามีการต้านแรงค้างไว้ด้วยนะครับ ข้อแนะนำนะครับ ในการฝึกแต่ละท่าควรทำทั้งหมด สิบ ครั้งต่อท่า แล้วก็ทำทั้งหมด สองถึงสาม เซตต่อวัน แล้วก็ถ้าฝึกแล้วมีอาการเจ็บมากผิดปกติ ต้องลดระดับการฝึกนะครับ เช่น ลดจำนวนครั้งในการฝึก หรือว่าลดจำนวนเซตในการฝึกต่อวัน แล้วก็การฝึกนะครับ ควรอยู่ในขอบเขตที่รู้สึกตึงแต่ไม่ปวดนะครับ ควรทำทุกวันนะครับ หรือ ห้าถึงหก วันต่อสัปดาห์นะครับ เพื่อให้ได้ผลลัพธ์ที่ดีขึ้นครับ